จอดนอนใบจอดนอนใบสองนี่ตื่นขึ้นหกโมงเช้าพุ่นแล้ว
ฝืนตัวเอง
เอาไม่ฝืน
บ่
แกแกแกก็เป็นโรคแบบนี้แหละ
กูยังเงินต่อปีไส้ฟ้ากูมาหอดเฮียนนี่ล่ะ
ข่อยเทียนึงคือกันแต่ทางด่วนลงมานี่ข่อยนึกว่ามีคนจ่ายค่าทางด่วนแทนข่อยพุ่นตัว
มันวูบ รถไม่ได้ชนอย่างเดียว แล่นลงไปกลางทุ่งนาซื่อๆ
สีแดงมาเฮียนบ่แทนที่สิมาจ่ายค่าทางรถตรงกันบ่พากูไปจ่ายถึงสมุทรสาคร
แล้วก็ รถ แบบวิ่งไหลลงไปเฉยๆนะ
อ่อนออกซ้ายอะนะ
เราพักผ่อนไม่เพียงพอเหรอพี่
ออกซ้ายเราบ่ออกซ้ายออกขวาเข้ามา
นะ
แล้วก็ไปจอดอยู่หน้า
เช็คขวาเข้ามา
เราพักผ่อนไม่เพียงพอ
ปั๊ม ทางเขาปั๊มไปจอดขวางเขาไว้
แย่แขนได้ยัง
แล้ว
แขนได้ยัง
แล้วทีนี้เอา
ทาง YouTube อันนี้บ่มีผู้ใดเห็นเฮาดอก
ไป
แน่ใจนะ
ไปไปดูศพนะ
ไม่ไม่มีใครเห็น
ถาม เขาบอกว่า
ผมไปก่อนเลยนะ
แต่แค่ทั่วโลกแค่นั้นแหละ
ไม่มีความบาดเจ็บไม่มีอะไรรถไหลลงมาเฉยๆคือคนคนแบบมันอ่อนแล้วมันไหลลงไปไม่มีบาดแผลที่แต่เขาบอกว่า
แค่ทั่วโลก ว่าเป็นไรตัวเราบ่เห็น หมุน
รถคนมันวูบมา
ต้องพักผ่อนเพียงพอ
แล้วไม่รู้เรื่องเลย ถ้าคนรับในมันต้องตื่นเดี๋ยวถ้ารถลงไปนั่น
คือวูบมา อย่าพักผ่อนนอนยาวเล่นมา
นอนคารถ
อืม
รับคารถเฉยๆเลย
จอดรถนอนเหงาเหรอ
รถนี่ไปไปไม่ได้แรงด้วย ไหลลงถนนไปไปที่คนก็ไม่ได้อย่างยังนั่งรับอยู่
ใช่
อ้าวรถลงถนนเหรอ
ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คนที่วิ่งตามระวัง
เอาละ
เออ พอพ่อมันตายปุ๊บมัน
เอาแม่เสีย
คันบัวป่ะคันบัวก็ต้องคือไอ้เพชร
ขายรถ
เอ้ยไอ้เพชรมันเป็นบวบไอ้เพชรมันเป็นบวบไอ้เพชรนอกเลยล่ะ
อันนั้นบ่วูบ
นี่รับ
อันนั้นนอกแท้
อันนั้นนอกแท้นั่น
นี่รับ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นรับค่าพวงมาลัยเลยนั่น
ออกจากข่อย ออกจากข่อยปั๊มแก๊สนี่
โอ้ยยังรับ
ตกแรงมากนี่มาลงกว้างไง ข่อยเงือดอยู่ดอก
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ได้บูบอันนั้นรับเลยล่ะรับรับแบบรับรับอีเลยล่ะ
ถือเบียร์ไปถือเบียร์ไปบ้านม่วงบ้านสองเหรอ
ออกจากกันออกออกจากปั๊มแก๊สนี่แม่ยามมื้อเช้าแม่ปั๊มแก๊สบ้านเฮานี่แม่
แต่ไอ้ไอ้บลูเด้
แมคโครนี่แม่
ไอ้แรงงานกลับมาไอ้มาเบิ้งมวยหกโมงเย็นแรงไอ้ซื้อเบียร์มาสองขวด สองคนนี้นั่งเล่นหน้าบ้าน
อืม
ทีนี้จะคอยรับไปตอนไหนบลูเมียว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบเงียบ ไอ้แหลมไอ้ปอนมันช่วยหามตัวรถมาส่งก่อน
แรมไหน
ไอ้แหลมไม่น้อง
อืม
คนบ้านเดียวกัน เขาบอกว่ามาขึ้นรถทันนะมารู้สึกอีกตัวหนึ่งปากโผมันเหรอ
ว่าเมียตีติ
แล้วก็มีมีเล็กเขาคอ
เมียตีที่ไหนซั่นดอก
อยู่ห้องไอซียูไหม
มือเหล็กเขาคอ
ไปถามผู้อั่น
ไม่ค่อยหายใจอ่ะ
คือเขาเอาเล็กงัดปากนะปากมันว่า
ไป ไปถามผู้เขาหามขึ้นรถแหน่ซั่นดอกข้าวหอมก็มีซั่นดอกหลานก็อยู่แล้วว่าจั่งซี้
เขาไม่เออเอาเล็ก แย่ลงไปในคอ แย่เข้าไปแล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเช้าวันใหม่
ปากหม้องนี้ปัวเบิดแล้ว
เฮ้ย เป็นไรวะทำไมกูอยู่ไหนวะ
หม้องเนี่ย
แต่พูดไม่ได้เลยนะ
ช้ำเบิดเนาะ
ครับ
สามวันเราค่อยมีเสียง
มีการไป
โอ้งไปบิ๊กซี่มาไปฮะ บอกของกูอยู่บิ๊กซี่อยู่
นอน เขาบอกบอก
เสียงเสียงมาแล้ว
บอกออกให้จากห้องไอซียูเนี่ย
เสียงมาแล้ว เบิ่ง
มาพักชั้นหกอีกสองมือแล้วพอหมอเขาออกเลยค่อยได้ออกมา
เหมาหยังมาเนาะบาดนี้ ฮะ เหมาหยังมา
ได้ยังเอามาเบิ่งดู
ของเล่นอีกแล้ว
อืมเทปบีฟูดออกให้เรา ออกมา
ห่างมาเลย
ไปใส่ อย่างนี้นะ
พูดนี่ ขนาดตาที่หายไป
เจ้าสั่งอย่าง ดี
ฮอดบ้านแล้ว
เอาบ้านแล้วอ๋อเป็นแผน
มันจะโดนมันหน่อยมันเฮ็ดสายตาสิ
เริ่มเป็นตุ่มขึ้นมาเยอะ
อย่านะ
จังบ่เกาหลีข้ามหักตาย
ลูกพอดีลูกผู้ดี
มันอยากไปนั่งเล่นซื้อๆมันบ่มีหมู่เล่น
บอกว่า
บอกมันไปได้เลยล่ะไปเล่นได้เลยมันบ่ไกลดอกบ้านแค่นี้
ไม่ใช่หรอ
แต่ผมห้องคุณละ
มองเฮ็ดสีรถบางคนรถบ่บ่มีบางคนรถรุ่นของเฮา
บางคน
อีกว่าหลังมาดิ
นี่ไงอยู่ข้างหลัง
บางคนอย่างวะรถอีหยังเอาบางคน
มีทุกยี่ห้อเหมือนกัน
บางคนรถมีอยู่รถบางคนเจ้าของก็มีอยู่จะเอาบางคนไป
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำสีมองเฮ็ดสีโดยเฉพาะเลย
ไปตัดหมอกก็ว่าบางคน
ไฟตัดหมอกแต่เจ้าของตัวเฮ็ด
ใส่
บ่ใส่
บ่ใส่
ใส่หมอใส่
เนี่ย
ฟังโทรศัพท์บอกเลย
อันคนเจ้าหัวเงินเด้
มันมีไฟตัดหมอกมันไปชนหมา ไอ้คันชนขาดไปครึ่งหนึ่งดีทะเบียนไม่รู้หายเลย
เส้นเดียนอะไรมันไปเอาไป
อาบน้ำไหม
ฮะเส้นเดียนเอาไป
อยากอาบน้ำไหม
เดือนยัง
อยากอาบน้ำคือจีบครั้ง
มันเที่ยวเล่นแต่อยู่เย็นอยู่เลย
มันบอกว่าสิเล่นสงกรานต์พะนะมันว่า สงกรานต์ไสสรุปมันบ่แม่นหน้าสงกรานต์แล้วว่าจังซี่
เอาคือว่าที่ท่านจะกิน
กินกินที่เก้าละคนเคยกินได้อยู่เฮียนบ่กินซื่อๆนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวไปใส่กันยิ้มเมื่อตอนเดี๋ยวเห็นหน้าผัวไม่เห็นหน้านั่นตาเนาะดี
ว่ามากระดานไปเล่น
โอ้ยลูกข่อย
ลงมากระสร้างเดียวมาอ้ายเฮ็ดถึงใจผู้ใดบ่ได้ทุกคนหรอกเดี๋ยวมันถึงใจเพื่อนผู้นี้บ่ได้ดอกอ้าย
มีตุ่มขึ้นมาสามที
เขามาก็ต้องยอมรับในบางเหตุผลบางเวลาเอาเขาสิมาหมดทุกอย่างปานนั้น
บอกล่างรถเรียนไปเล่นโลด
โอ้ยไปล่างไอ้ฉีนหมองอย่างล่างบ่อยฉีนหมองเลย
ไม่ได้ล่างซื่อๆแล้วคุณแล้วเขาปั๊มคุณแล้ว
นก
ยายาเขาบอกว่าล่างรถบ่อยๆสีมันหมอง
เพิ่นนกอยู่เทิงบกเนาะหลายแต่ว่า
พวกกันจะชัดมันยิงแต่ไล่ตัวนี่
ผมมันมีสีกัด
อื้อหือเต็มกิ่งงา งาใหม่เต็ม
โอ้คือว่าปั้นถ่ายเหรอ
งาแห้ง
เรา
นี่ฝากระโปรงก็ไปตาก
มาเอาตัวแจงเจ้าไอ้ไม่นะไปใส่
แต่ปั้นถ่ายแล้วกินขวดตรงไหนบอกคือว่าปั้นถ่าย
ๆนี่เด้อหมักหุ่งบักหุ่งกรอบหมักหุ่งกรอบ
อยู่มู
แล้วมันอยู่คนเดียวมันมีปัญญา
อันนี้มัน
อืม
ไอ้ไอ้
แต่ปั้น
มันอยู่มาฮอดว่าพ่อมันเกิดอายุสามสิบเจ็ดคนนี่แหละพ่อเนี่ย
ก็เต็มต้นเลย
เนียนบ่
ตะกี้ไม่ได้ปั้นกัน
ไปปั้นทำไม
เอออีว่าบัวปั้นผ่าว่าเป็น
เออจะไปปั้นทำไม
ไอ้ป้า ผ่าเป็นบ่แต่ว่าเป็นกูบ่เอาถ้ามันไอ้สอง
ที่ใดมา
แม่นหนึ่ง
กูเลยที่บ่เอาไว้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 
ซักผ้าทำให้เป็นสักอย่าง
กูซักผ้าว่าเป็นมุ้ยผู้เดียวกูเป็นผัว กูหาเงินเก่งกูว่าสิหรอ
เออคือ
จบ
นี่กับข้าวก็เฮ็ดบ่เป็นผ้ากับปันบ่เป็น
ยืมแน่
ปั้นผ่านแต่ปั้นว่าเป็น แล้ว มันก็ว่าเป็นหน้าที่พ่อบ้านนะไม่เป็นหน้าที่แม่บ้าน
บ่ได้บ่แม่นเข้าข้างผู้สายนำกันเด้เบียร์ผมกินไม่กี่กึบเด้
กระซากบ้านป้าผาว่าเป็นที่ชื่อไส้มือละโตกะกะกะ
แต่ถาม
ว่าว่าได้หรอก
มาหรือมั้งเนี่ยว่า
เปียงแต่ว่า
ว่าลูกเต๋า
ตอนอยู่ผู้เดียวน่ะซักผ้าเป็น ทำกับข้าวเป็น
ถือเงินเหรียญสิบไปสามเหรียญหยอดลงไป
มึงก็แห้งหรอกยางไปรถ
เขากระด้านเทไทยแล้วไอ้สอม เอาเงินไปเพื่อกัน
มันนี่มัน
พวกรับจ้างปั้นผ่ากันละ
เห็นรถแต่ที่เขากำลังกันนี่วะ
แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
ฮะ แม่นบ่
มึงเห็นรถสองที่เขากำลัง
เตี้ย
เออรับจ้างปั้นผ่าจะว่ามีบ่
มีรีดพร้อม
ถือเงินไปพร้อม
เออ
บ่มีแฟบบ่มีน้ำยา
เขาตากให้พร้อม
เอาเงินให้เขาอย่างเดียว
เขา
เขาก็ตัก
เขาตากให้พร้อม
ส่งของเงี้ย
แม่น
ไหนมาส่ง
สมัยซุมื้อนี่
มี
มีเบิด
เปลี่ยนรถกู
มันไม่ได้ขึ้นอยู่เสียมี
มีคันเดียวในโรงงาน
เอาผู้เดียวเลย
มีคันเดียวในโรงงาน
มันเฮ็ดได้อยู่
ของจริงไหม
แต่ว่าเมื่อเขามีเมียเขาก็ให้เมียเขาเฮ็ดเรื่องนี้บ่เป็น
มึงก็ต้องผ่าน
เสีย
ต้องผ่าน
แต่เขามีเขาต้องเสีย
เสีย
ฮะ
บ่ถ้าเฮ็ดถ้าเอาเฮ็ดทีแรกได้ที่สองได้ที่
แต่ว่า ก็ถามว่า
ที่ต่อไปเขาก็ต้องเฮ็ดอีกเลยบ่
เพื่อให้เขาของข้างหน้ากินซึ่งมื้อนี้ออกไปใส่กับกับเขาจำนำเต็ม
ซื้อสำเร็จ
ถือว่าว่าถือว่า
แม่นแต่ไอ้เจ้านั้นบ่กินเด้อนั่น ซื้อกับข้าวถุงมา
นี่จะสินละ
ความสุขสบายมันถึงหมดแล้วนอนอยู่ห้องเขาก็โทษกัน
อืมว่าแต่ ว่าแต่ว่าแต่มีเงินซื้อ
ว่าแต่มีเงิน
เฮ็ดไป
คันบ่มีแล้วแม่นจบ
เขาไม่ได้ว่าซักผ้าเป็นบ่ซักแม่ซักแม่บ่แม่น
เอาอีหยังเนี่ย